สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็อยู่ที่อุทยานพ่อแก่เงินล้านนะครับ จังหวัดอยุธยาวูดูคน วันนี้มี รถแห่มาด้วยนะครับ
ใคร จะพรมน้ำมนต์ด้านในเข้าไปด้านในเลย
จะมาชมวัตถุมงคลนะครับ
การเดินในเลยเดินไปกลางๆจะเป็นธูปแท่งใหญ่เดินขึ้นไปเลย เดินขึ้นไปเลยธูปแท่งใหญ่จะอยู่ตรงกลาง นะเดินขึ้นไปเลย นะใครอยากได้ธูปพ่อแก่เงินล้านนะบูชาได้เลย
ตอนนี้ โอ้ย องค์ละ6,000เลยนะครับ
บูชาได้เลย
เนื้อสำริด อันนี้เงิน9,000นะครับ
ใครอยากได้ธูปพ่อแก่วันนี้เดี๋ยวมีรายการดังมาถ่ายทำ นะคาถาพาไปมู ไม่รู้เดี๋ยวดูมดดำมาหรือเปล่าแต่แจ๊สแฟนฉันมาแน่นอน
รูปหล่อก็ 10,000 10,000 บาท
นะมาถ่ายทำไปที่แล้วเดี๋ยวอีกไม่นานเดี๋ยวเดินทางมานะวันนี้ใครจะ เจอ พรมน้ำมนต์ด้านในเรียนเชิญได้เลยนะใครจะซื้อจะบูชาธูปพ่อแก่ที่ด้านหน้าตู้วัตถุมงคลหรือใน
คนเยอะครับ ตอนนี้เสียงก็ดังหน่อยนะครับ
TikTok ได้เลย นะ อุทยานพ่อแก่เงินล้านรางวัลที่1ปีนี้เข้ามาแล้ว6 คนปีที่แล้ว2 คน เฮ้ยน้องเอาทูบหอม
มาดูด้านนี้ครับ
กูจะไหว้บอก
นี่3,000 บาท
น้องเอาธูปหอมให้หน่อย
อันนี้6,000ประมาณ3 นิ้ว5 นิ้วนะครับ
ธู
ด้านหลังก็ 1,000 บาท
ปนะ ที่นะหลายท่านอยากถามหากันนะ
แล้วนี่3,000นะครับ
อยู่ในด้านหน้าตู้วัตถุมงคลหรือว่าตรงแผงลอตเตอรี่มีธูปพ่อแก่จำหน่ายของแท้จากอุทยานด้านบนตีและลงเลยขอความกรุณาคนละ3
3,000 4,500 4,500
วิเจ้าหน้าที่ชอบไปดู เงินในกระโถนให้หน่อยเยอะแล้วเก็บให้หน่อย
5,000 บาท
ไม่มีที่ใส่แล้วใครว่าง
กำไร 1,500 นะครับ
ไปดูให้หน่อย
นี่700 บาทนะครับ
คนเริ่มเยอะแล้วเจ้าหน้าที่ดูตามจุดให้ดีด้วยนะ
100 บาท 1,500ก็มีนะ 800
ธูปแท่งใหญ่เดินขึ้นไปกลางๆเลย เดินขึ้น ธูปแท่งใหญ่เดินขึ้นไปใครน้องเอาธูปหอมให้หน่อย
400ก็มีนะครับ400 บาท
ครับถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มบรรเลงได้เลยนะครับ
นี่ 1,100 1,100โอ้ อ๋อ ครับ นี่น่าจะโชว์นะครับ
เปลี่ยนสติ๊กเกอร์ที่ไหนครับ ด้านนอกตรงเต็นท์เลยจ้ะ
นี่เนื้อผงนะครับ300 บาท ชุดละ100
1,500จ้ะกรอบถ้าไม่เรียกกรอบอยู่ที่1,900จ้ะ
โอ้อันนี้5,000นะครับ ไม่รู้เขาเรียกอะไรนะครับ
พี่เขาถ่าย สีเหลืองมีแต่แบบนี้ค่ะ
นี่โชคดี โชคดี 2,500
เท่ากันค่ะ
อ๋อเชิญครับเชิญ โอเคครับคนก็เยอะนะครับ อ๋อเรามาดูตู้นี้นะครับ อันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับโอเคครับสวัสดีครับ